สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีเหรียญสมเด็จพระสังฆราชมาแนะนำครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้เป็นเหรียญสมเด็จพระสังฆราชป๋านะครับ มีต่อโค้ดป๋าตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับผม เดี๋ยวชี้ให้ดูชัดๆเนี่ยฮะ เนี่ยต่อโค้ดป๋าตรงนี้นะครับ เหรียญนี้พิเศษหน่อยจะเป็นเหรียญ2หน้านะครับต่อโค้ดทั้งสองข้าง ครับพ.ศ. 2500 ประมาณ 2516-17 เนี่ยแหละครับ 17 นี้น่าจะเป็น ลำดับ ที่ท่านได้เป็นพระสังฆราชนะครับ สวยดีครับ กระไหลทองเดิมๆอยู่ในซีลนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์เบอร์โทรตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ หรือว่า ดูตามคำอธิบายนะครับ เหรียญดีปีลึกราคาไม่แพงครับ ขอบคุณมากครับ